น่ารักมากๆค่ะพบน้องนักศึกษาท่านหนึ่งนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยเหมือนจะไปเรียนหนังสือนะคะแหมเจ้าบาร์บี้ของเรานะคะใส่แว่นด้วยน้องลิสน่ารักโผล่ที่ปารีสค่ะแต่งตัว boy ๆแบบนี้อีกแล้วแอดชอบมากนะคะเป็นเสื้อคลุม oversize แล้วก็กางเกง boy ๆทรงใหญ่ๆแบบนี้น่ารักนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นก็คือถูก paparazzi แซวด้วยแล้วก็ตะโกนนะคะลิซ่านะคะแล้วก็ตามถ่ายรูปที่เห็นก็คือภาพไม่ได้ speed นะคะแต่ว่าน้องพยายามจะวิ่งหนีกล้อง paparazzi นะคะก็จะเห็นด้วยว่าสังเกตนะก็คือวันนี้หน้าสดด้วยก็เลยอาจจะแบบ1ไม่อยากออกสื่อหรือเปล่ากับ2อยากให้เป็นแบบพื้นที่ส่วนตัวไหมนะคะเพราะหลายคนก็มองว่าเอ๊ะออกมาจากร้านนี้นู่นนี่นั้น มา fitting อะไรหรือเปล่าเพราะว่าพี่แนนก็ประกบด้วยแบบนี้นะคะก็อาจจะอยากเก็บเซอร์ไพรส์อีกไหมเพราะว่าน้องนี่งานเยอะงานฉ่ำจริงๆนะคะพวกเราทำงานให้ได้ครึ่งหนึ่งของน้องก็พอนะคะรับรองรวยแน่นอนค่ะเห็นแล้วหมดแรงจริงๆขยันมากนะคะก็เลยแบบเอ๊ะต้องการความเป็นส่วนตัวหรือเปล่าก็สนใจที่พี่กาดนะคะเขาเอาไฟฉายมาใช้กระพริบปิ๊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 บนะไม่ใช่น้องมองไม่เห็นทางนะคะแต่ต้องการจะสกัด paparazzi นั่นแหละค่ะเพราะว่าเวลาที่ไฟกระพริบเร็วๆนะคะใส่ช่างภาพที่มาแอบถ่ายเนี่ยมันจะทำให้กล้องโฟกัสไม่ได้หรือไม่ก็ทำให้ชัตเตอร์เนี่ยมันลั่นแบบเปิดปิดผิดจังหวะนั่นเองนะคะเทคนิคนี้เขามีชื่อนะเขาเรียกว่า anti paparazzi light นะคะหรือว่า camera jammer ซึ่ง เขาใช้เทคนิคนี้กันมานานมากแล้วนะคะใน แวดวงคนดังทั้งหลายนะแล้วทุกคนรู้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใช้ไอ้เจ้าไฟฉายกระพริบอย่างเงี้ยตอนกลางคืนนะคะอันนี้ก็เคยเห็นพี่กาดเขาก็ protect น้องเหมือนกันในยามค่ำคืนนะคะมันจะสามารถลบรายละเอียดใบหน้าอะไรได้เลยนะเพราะว่ามันจะทำให้ไฟมันฟ้าป่ะนึกออกไหมแทนที่จะเห็นหน้าน้องชัดๆก็เห็นเป็นแสงแทนเรียกได้ว่าภาพที่เอาไปก็คือใช้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะคะก็คือต้องรอบคอบมากซึ่งอันนี้ก็ไม่ใช่พี่บึกของเราเนาะแต่จะเป็นพี่กาดอีกคนแต่คนนี้ก็เห็นบ่อยนะแอดก็เห็นอยู่บ่อยๆซึ่งต้องบอกว่าทีมนี้น่าจะเป็นทีมประจำของน้องแล้วแหละแล้วก็น่าจะแบ่งเป็นทีมบ้านอาโนด้วยก็จะเป็นแบบบ้านอาโนที่มาดูแลน้องอยู่เป็นประจำประจำซึ่งก็จะเป็นทีมที่เขาดูแลครอบครัว Family ของคุณพ่อหนุ่มตาเขียวอะเฮ้ยพี่เฟสอยู่ๆลืมชื่อพี่เฟสขึ้นมากระทันหันก่อนยังไงก่อน ซึ่งถามว่าน่าเป็นห่วงไหมก็ต้องบอกว่าน้องลิสเนี่ยดูแลตัวเองดีมากนะคะแล้วก็การปะทะกับ paparazzi ไม่ได้เกิดขึ้นครั้งแรกแอดจำได้ว่าที่ ปารีสเนี่ยแหละ เคยมีถึงกับขั้นถูกลุมเนาะ มี paparazzi มีแฟนๆลุมขอลายเซ็นนะคะ แต่น้องก็ยังยิ้มสู้แล้วก็ดูแลตัวเองได้ แล้วก็มีอีกครั้ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะที่ Beverly Hills นะคะ หลังบอลพิงค์นี่แหละนะ เหมือนน้องก็จะไปกิน ที่ร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะ แล้วก็เดินออกมาขึ้นรถนะคะ ก็ถูกจับภาพได้อีกอะไรแบบนี้นะ ซึ่งก็หลายครั้งเนี่ยถูกติดตามตลอด เพราะว่าอย่าลืมว่าภาพของน้องนั้นขายได้แล้วก็ขายดีมากๆด้วยนะคะ ซึ่งถ้าให้แอดวิเคราะห์เนี่ยแอดยิ่งมองว่าหลังจบโคเชล่าล่าสุดนะคะ ที่แค่ใน X เนาะก็มีการพูดถึงน้องเนี่ยเกือบ 20 ล้านทวีตเนี่ยไม่แปลกเลยนะคะที่น้องจะเป็นเป้าหมายเนาะก็คือส่วนตัวเนี่ยความดังของน้องอยู่แล้วเนี่ยเรียก paparazzi นะคะ น้องเหมือนไฟเนาะไฟสว่างที่เรียกแมงเม่าอะไรประมาณนั้นเลยนะ paparazzi ก็คือตามนะ มีแสงดวงนี้เคลื่อนไปตรงไหนเขาก็ตามเพราะเขาอยากได้ภาพอยากได้ข่าวน้อง ยิ่งเขาบอกว่ายิ่งมีคุณเฟเดริกเนาะปรากฏตัวนะป่าเฟสปรากฏตัวในงานโคเชล่าล่าสุดนะคะ คนก็ยิ่งกระเฮี้ยนกระหือรือเนาะนักข่าวก็ยิ่งอยากได้ภาพเข้าไปใหญ่ เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดไปจับจังหวะได้เรื่องของภาพความสัมพันธ์ความใกล้ชิดเนี่ยมันเป็นเรื่องของศิลปินเนาะเป็นดาวระดับฮอลลีวูดเป็นน้องระดับ A-list ที่มาเจอกับนักธุรกิจระดับโลกในเฟรมเดียวกันเนี่ย โอ้โหแอดบอกเลยว่ายังไงก็เป็นข่าวใหญ่เป็นมูลค่า ไม่ว่าจะนำเสนอเป็นข่าวหรือว่าจะนำเสนอเป็นภาพข่าวก็แบบ คุณขายได้แน่ๆอ่ะคุณอาจจะไม่ต้องถ่ายรูปไปอีกทั้งเดือนเลยก็ได้คือแบบเงินมันฉ่ำขนาดนั้นเลยนะคะ แอดก็ลองไปค้นนะคะ ไปใส่ใจมาว่าเอ๊ะภาพ paparazzi หรือภาพถ่ายคนดังเนี่ยมันมีมูลค่าประมาณเท่าไหร่ยังไงนะคะ จะได้มาประมาณการรูปของน้องลิสได้นะคะ คือเขาก็บอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นภาพคนดังเนาะในอิริยาบถที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะคะ ในพื้นที่ที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนยกตัวอย่างนะ อย่างเช่นแบบดาราบนเรือยอชต์ชุดบิกินี่ ซึ่งอาจจะแบบทุกคนไม่ได้เห็นภาพนี้ใช่ไหมก็อยู่อาจจะอยู่ที่ประมาณ 80,000 ดอลลาร์สหรัฐเป็นต้นไปนะคะ ขึ้นไปนะคะ แล้วแต่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใครด้วย และภาพมันจะแบบวิวแค่ไหนอ่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะ แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเคสที่พิเศษมากกว่านั้น เช่น คลอดลูกคนแรกแล้วแบบ อุ้มลูกเบบีในนาทีที่คลอดออกมาเลย นู่นนี่นั่นสวยงามมาก ก็จะราคาขึ้นนะคะ เป็นหลักล้านดอลลาร์สหรัฐเลย อาจจะถึง 15 ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะคะ คลอดลูกคนแรก แต่งงานกันอะไรแบบนี้เนาะ ก็เลยจะได้เห็นว่าสำหรับบางคนเนี่ยงานแต่งเขาเนี่ยเขาจะไม่เชิญสื่อเลย หรือเขาจะเชิญแค่ที่สนิทชิดเชื้อจริงๆ เพราะว่าเป็นแบบน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า เธอนำเสนอข่าวฉันดีๆนะ ในเวลาที่ฉันอยากให้นำเสนอข่าว และเธอจะได้เข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของฉัน โอกาสส่วนตัวของฉัน และเธอจะได้ภาพที่มูลค่ามหาศาลนะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่าเป็นแบบ การอะไรอะผูกปิ่นโตอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนก็ผูกปิ่นโตกันไว้นะคะ ซึ่งในเคสของน้องลิสนะแอดก็ลองหาข้อมูลแต่มันไม่มีตัวเลขจริงๆ แต่เขาก็มีการคะเนกันว่าถ้าเป็นภาพน้องลิสนะคนเดียวเนี่ยก็มหาศาลอยู่แล้ว ถ้าเป็นร่วมเฟรมกับคุณฟิดเดลิก คุณฟิดเดลิกไปแล้ว คุณฟิตเป็นปลาไปแล้วนะ คุณเฟรดเดลิกไปแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่ามูลค่ามันจะสูงมาก มากแบบที่แอดก็ไม่รู้ แต่ว่า คงมากขนาดที่พวกเรานึกภาพไม่ออกเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าไม่เคยมีเงินจำนวนเท่านั้นใช้นะ ประมาณนี้แหละ วันนี้พามาพูดนะ เพราะว่าเห็นพี่กาดเขาเอาไฟกระบอกเล็กกระปิ๊บกระปิ๊บกระปิ๊บนะคะ ปกป้องน้อง ไม่น่าเชื่อเนาะ ของที่มันเล็กๆแค่นี้นะคะ แต่มันปกป้องน้องเราได้ ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังมาขยายประเด็น แล้วก็ไปสืบราคาภาพ paparazzi มาให้ดูกัน ส่วนตัวทุกคนคิดว่าภาพน้องกับคุณเฟร็ดถ้าร่วมเฟรม เจอราคาเท่าไหร่ลองบอกกันมาหน่อยนะคะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้านะคะ ส่วนงานน้องกับ Maroon 5 ก็ตื่นเต้นมากๆ เดี๋ยวลองดูเนาะว่าจะปล่อยเป็นวันศุกร์หน้าหรือเปล่านะคะ ยังไงมาอัปเดตกันละกัน แล้วก็มีตัวอย่างเพลงเล็กๆด้วยที่น้องสปอยเอาไว้เนาะเมื่อวานนี้ใน IG ก็ไปฟังกันละกันนะคะ วันนี้แอดไปละ สวัสดีค่ะ